อ่ะโอเคครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ช่อง Fanta TH อยู่กันในเกม Zone4 Extreme นะครับผมวันนี้ก็จะมาเปิดกล่อง White Valkyria นะครับผมก็คือกล่องใหม่นะครับที่ได้จากการลงวอลตัว SS5 นะวันนี้ผมจะเปิดทั้งหมด 50 กล่องนะครับผมได้มาทั้งหมด 50 กล่องและอีกที่ 41 กล่องนี่ยังแจกไม่หมดนะครับ ผมรวบรวมแจกคนในแก๊งไปหลายคนแล้วจะเหลืออีกประมาณ 3-4 คนนะครับที่ยังไม่ได้แจกนะผมน่าจะเปิดออกมาทั้งหมด 50 กล่องเลยนะครับทุกคนนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า 50 กล่องนี้เราจะได้อะไรบ้างนะครับผม let's go อ่ะทุกคนนะเราจะเปิดในนี้ครับผมทั้งหมดทั้งหมด 50 กล่องนะอีก 41 กล่องนี่คือเป็นส่วนของแก๊งผมนะครับ ยังไม่ได้แจกไม่หมดนะ ไปครับเริ่มกันเลยกล่องแรกครับ ก็กล่องละประมาณ 35ถึง30 บาทก็ประมาณ 1,600 ครับ 50 กล่องประมาณ6ครับไปครับกล่องแรกโบ๊ะ 800,000 ว่ะเฮ้ย ไปครับเบ๊ะเฮ้ยผมมาเลยครับ2โอ้โหผมมาเลย2กล่องแรกผมมาเลย แต่ผมไม่รู้ว่ามีราคาหรือเปล่านะไป โบ๊ะบัตรแดง ไปโบ๊ะEP 900,000 โบ๊ะโอ้บัตรแดง โบ๊ะบัตรแดงทุกคนออกยากนะเรทข้างในกล่องก็มีประมาณนี้นะครับผม ตอนนี้มีราคาก็น่าจะเป็นปีกครับปีกน่าจะแพงสุดครับปีกกางเกงนะผมปีกกางเกงน่าจะมีราคานะครับ ไปครับบัตรEP ครับไปครับโบ๊ะบัตรแดงครับ ต่อครับจั๊วบัตรแดงครับ โบ๊ะโอ้โห EP ครับ โบ๊ะ EP ครับไอ้เหี้ยฮึบ โบ๊ะโอ้โหพักก่อนวะทุกคนต้องพักว่ะ พักผ่อนหย่อนใจครับทุกคนโอ้โห EP เยอะจังวะ เหี้ย หรือเราต้องอัพเวลก่อนวะถ้าอัพเวลเรียบร้อยครับอัพเวลแล้วครับมา อัพเวลละ61ละ ฮึบโบ๊ะ 700,000 ครับ ฮุบโบ๊ะ 500,000 ครับโอ้โห มุมขวา โบ๊ะ 900,000 ครับ มันมีแต่ EXP ได้ไงวะ ฮึบโบ๊ะ 800,000 ครับ ฮึบโบ๊ะบัตรโอ้บัตรอะไรทั้งหนาวะเนี่ย บัตรเต็มด้วยตอนเนี้ยโอ้โห ทุกคนผมว่าผมงอมแล้วว่าเฮ้ยได้ผมอันเดียวเองเหรอวะเฮ้ยคนดู เฮียงอมนะเนี่ย ไป บ๊อบโอ้โห EP บ๊อบ EP 400,000 รัวๆโบ๊ะผ่านไปแล้วครับ20 กล่อง กูไม่ได้เลยครับไอ้เหี้ยได้ผมอันเดียวครับ ที่ได้ผมมาอันเดียวครับทุกคนโอ้โหแล้วผมตัดไม่ไหวด้วยไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่งอมว่ะ เฮ้ยเอาละครับทุกคนอีก30กล่องสุดท้ายไป โบะอุ้ยประดับมาโอเคแต่ประดับถูกนี่ ประดับถูกนะครับประดับถูกแต่ก็โอเคอะถือว่าแม่ง ก็ยังได้เลยวะ ไป โบะ ขอปีกได้ไหมปีกได้ไหมปีกได้ไหมล่ะ ฮึบปีกได้ไหมล่ะโอ้200,000นะมันทำเหี้ยอะไรเนี่ย ปีก หนอยอยักษ์ ปีกโอ้โหปีกไม่มาว่ะ ปีกมือเยี่ยได้มืออยู่โอเค3ส่วนละ3ส่วนละ50กล่อง3ส่วนละ ไป โบะ โบะเอาผมอีกอันนึงไอสัตว์2อันติด เอามาทำไมวะ โอ้โหผม2แล้วนะทุกคน ไปโบะ ไป โบะบัตรแดงเหลือประมาณ20เหลือ19กล่องแล้วครับจะหมดแล้วครับ ไป โบะโอ้โหขอสักชิ้นได้ไหมขอปีกได้ไหมปีกปีก ปีกโอ้โห มาดิสักอันนึงก็ได้ขอสักชิ้นนึงน่าจะได้อยู่มั้งน่าจะได้อยู่มั้ง น่าจะได้อยู่มั้ง น่าจะได้อยู่มั้งโอ้โห50กล่องของเราครับวันนี้ ไปแล้วครับ อีกประมาณ10กล่องสุดท้ายแล้วมาดิ เหลืออีก10กล่องสุดท้ายแล้วนะครับผมต้องเหลือ41กล่องนะครับเพราะว่าเราต้อง เก็บไว้ให้คนในแก๊งด้วยนะครับมันจะไม่พอเอาเฮ้ยเอ้ย มาดิ มาดิโอ้โหไม่ได้แล้วว่ะทุกคน โอ้โห โอ้โหเฮียอีก5กล่องสุดท้าย ไปครับ ไปครับ5กล่องสุดท้ายเหลือ2กล่อง มาครับไม่ได้นะครับผมว่าหมดละหมดวนหมดเวรกรรมแล้วกูเรียบร้อยครับทุกคน50กล่องของเราครับน่าจะได้ประมาณนี้ครับก็ได้ผมมา2อันนะเดี๋ยวผมเปิด2ให้ทุกคนดูเลยดีกว่าวะ ว่าตอนนี้มันเท่าไหร่นะผมนะครับผมฝั่ง ของไว้นะครับ ไม่รู้ว่ามีราคาหรือเปล่านะผมมือประดับนะครับผมได้มานะครับ ประดับอยู่ที่ประมาณ 9M ครับก็ประมาณสัก200กันตีไป200แล้วกัน มืออยู่ที่ 20M ครับก็รวมเป็นทั้งหมด30M ละผม 30M เลยเหรอเฮ้ยผมไม่ค่อยมีขายเหรอวะ เฮ้ย คุ้มไหมเนี่ยผมไม่รู้นะว่าคุ้มไม่คุ้มนะ ก็กล่องมันอยู่ประมาณ กล่องมันอยู่อันละ นี่ครับกล่องมันประมาณอันละ M8 เลยนะทุกคนนะก็ใครอยากสนใจก็ไปลองเปิดกันได้นะผมโอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมได้ทั้งหมด4ชิ้นนะผมมี มือ1ครับผมมีมือ1ชิ้นนะมีผม2ชิ้นนะ แล้วก็มีประดับชิ้นหนึ่งนะโอเคก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งช่อง Fanta TH ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บฝันดีราตรีสวัสดิ์งอมไปชิวๆ อ่ะโอเคครับทุกคนยังไม่จบแถมครับของพี่ชายผมอีก2คนคนละ10กล่องของพี่ชายผมนะ ก็เรามาดูกันว่าพี่ชายผมจะได้อะไรอันนี้มือไม่เกี่ยวนะครับ ไปคนแรกครับของพี่ท็อปนะครับพี่ท็อปนะครับผมของพี่ท็อปคนแรกครับ10กล่องครับไป โอ้โหพี่ท็อปตะกี้ ไป เฮ้ยผมมาพี่ท็อปผมมาว่า ไป EP ไป บัตร ไป XP 1 ล้าน ไป ไป มาต่อทุกคน ของพี่ท็อปจะหมดแล้วอีก3กล่องของพี่ท็อปอีก3กล่อง พูดเบาหน่อยนะทุกคนนะเพราะว่าลูกผมนอนนะ เรทย่ำแย่จังวะ ไป โอ้โห800,000ไป โอ้โหเรียบร้อยครับของพี่ท็อปหมดไปแล้วครับ ต่อไปครับของพี่ปุ้ยครับพี่ปุ้ยเขาให้มานะครับอีก10กล่อง ไป พี่ปุ้ย เราจะได้อะไรไหมพี่ปุ้ยไป ไปพี่ปุ้ย พี่ปุ้ยโอ้โห โอ้พี่ปุ้ยว่างานนี้เรางอมแล้วพี่ปุ้ย เชี่ยงานงอมมาพี่ไป ไปเฮ้ยผมมาอีกแล้วไอ้เหี้ยผมไม่เยอะจังวะ ไป พี่ปุ้ย ไป พี่ปุ้ย ไปเรียบร้อยครับโอเคครับผมแถมประมาณนี้แล้วกันเนาะ